สวัสดีครับวันนี้เอารถมารีวิวนะครับคันนี้เป็น Isuzu 1.9 DDi S Space Cab สีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้ไมล์ 59,000 กว่ากิโลเท่านั้น มาเดี๋ยวผมพาชมรอบๆรถก่อนนะครับ แม็กเป็น CE28 ขอบ 18 หน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่งนะครับ ออฟสวยๆเลยนะครับอมๆเลย ตัวนี้นะครับเจ้าของเดียวมือแรกออกป้ายแดงนะครับรถน็อตเดิมทั้งคันนะครับ กันศาสตร์อยู่ครบเลย กระจกไฟฟ้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 59,575 กิโลนะครับ น็อตแก้มเดิมๆเลยนะครับ เปิดแคปได้แบบนี้ กว้างขวางเลยนะฮะ น็อตรถเดิมทั้งคัน มา เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.9 DDi Blue Power นะครับ คันนี้เจ้าของเก่าติดค้ำโช้คมาด้วยนะครับ ไม้ค้ำเดิมอยู่ครบนะ ค้ำโช้คแบบนี้สะดวกสบายเลยครับผู้หญิงผู้ชายยกง่ายเลยผ่อนแรง สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงเดิมตั้งแต่ป้ายแดงครับ สวยกิ๊บเลย เครื่องกาวเดิมหมดทั้งคันเลยนะฮะ เครื่องเดิมน็อตเดิมนะครับสีมาร์กเดิมไม่เคยแกะ เพจเดิมโรงงานนะครับ น็อตรถเดิมนะครับไม่เคยไขนะครับน็อตฝาเดิม น็อตแก้มเดิมๆโรงงานเช่นกันนะฮะ ทั้งซ้ายและขวานะครับ น็อตคานเดิมๆ เดิมทุกจุดครับ ด้านนี้เป็นฝั่ง คนขับนะครับ น็อตแก้มเดิมๆ น็อตฝากระโปรงเดิมครับ ไม่เคยไขเลยนะฮะ สไตล์อีซูซุ รถมีไอไหม ไม่มีเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ คันนี้ ISUZU D-MAX 1.9 DDi Blue Power ปี 2016 รถเจ้าของแรกออกป้ายแดงนะครับ รถน็อตเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ 5-6,000 บาทประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาชมได้ที่ร้านประมวลออโต้ทับสแกนะครับ หรือมาไม่ถูกกด Google Map เลยครับ พิมพ์ประมวลออโต้ทับสแกแล้วกดนำทางมาได้เลยนะครับ หรือนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ 065-697-4478 นะครับ ใครหาอยู่นะครับ คันนี้จบแน่นอนนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ